เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยได้ยินเรื่องนี้กันมาจนคุ้นหูเลยนะครับ กับกฎที่บอกว่าถ้าอยากจะสร้างนิสัยใหม่ ๆ ขึ้นมาสักอย่างเนี่ยให้ทำติดต่อกันแค่ 21 วันก็พอ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า เรื่องนี้มันจริงเท็จแค่ไหนกันแน่ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมหลายครั้งที่เราพยายามทำตามกฎนี้ ตั้งใจทำอะไรใหม่ ๆ ทุกวันจนครบ 21 วันแล้ว พอถึงเส้นชัยปุ๊บ มันกลับไม่รู้สึกว่ากลายเป็นนิสัยอัตโนมัติไปซะอย่างนั้น เอ๊ะทำไมมันถึงล้มเหลวบ่อยจังเลยล่ะครับ
แล้วความรู้สึกที่ตามมา มันก็คือความเจ็บปวดในเช้าวันที่ 22 นี่แหละครับ คือพอตื่นมาก็ยังขี้เกียจเหมือนเดิมเป๊ะ ยังต้องใช้พลังใจอย่างมหาศาลเพื่อฝืนตัวเองให้ลุกขึ้นมาทำสิ่งนั้นอยู่ดี จนสุดท้ายหลายคนก็ยอมแพ้ไป แล้วก็วกกลับมาโทษตัวเองว่า สงสัยเราจะวินัยไม่ดีพอ
เอาละครับ ทีนี้เรามาสืบสาวราวเรื่องกันดีกว่า ว่าไอ้กฎ 21 วันที่พูดต่อๆกันมาเนี่ย มันมีที่มาที่ไปจากไหนกันแน่ บอกใบให้เลยว่าจุดเริ่มต้นของมัน ไม่ได้มาจากนักจิตวิทยาหรือการทดลองอะไรที่ซับซ้อนอย่างที่เราคิดกันเลยนะครับ
ต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมาจากหนังสือเล่มนี้เลยครับ Psycho-Cybernetics ที่เขียนโดย Dr. Maxwell Maltz ซึ่งตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี 1960 นู่นเลย นี่แหละครับคือจุดกำเนิดของตัวเลข 21 วันที่โด่งดังไปทั่วโลก
ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่า Dr. Maltz เนี่ยท่านเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับ ไม่ใช่นักวิจัยด้านพฤติกรรม แล้วสิ่งที่ท่านสังเกตเห็นก็คือ คนไข้ที่มาทำศัลยกรรมใบหน้า หรือแม้แต่คนที่สูญเสียอวัยวะไปเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 21 วันในการปรับตัวและยอมรับภาพลักษณ์ใหม่ทางร่างกายของตัวเอง เห็นไหมครับว่ามันเป็นเรื่องของการปรับตัวทางจิตใจ ไม่ใช่การสร้างนิสัยใหม่ๆ อย่างการตื่นมาวิ่ง หรืออ่านหนังสือเลย
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมา มันก็เหมือนกับที่เราเล่นเกมกระซิบส่งสารกันตอนเด็ก ๆ เลยครับ คือจากเดิมที่ดรเมาส์เขียนไว้อย่างระมัดระวังมากๆว่า ใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ 21 วัน พอถูกเอาไปพูดต่อๆกันคำว่าอย่างน้อยกับคำว่าประมาณ มันก็ค่อยๆ หล่นหายในระหว่างทาง จนสุดท้ายเหลือแค่คำว่า 21 วันเพียวๆ กลายเป็นกฎเหล็กที่ดูตายตัวไปเลย
เอาล่ะ พอเราทลายตำนานเก่ากันไปแล้ว คราวนี้ก็ได้เวลามาดูความจริงที่อ้างอิงจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์กันบ้างดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วสมองของเราเนี่ยมันต้องการเวลานานแค่ไหนกันแน่ ในการสร้างนิสัยใหม่ ๆ ขึ้นมาสักอย่าง
มีงานวิจัยที่ถือว่าน่าเชื่อถือมาก ๆ ในเรื่องนี้ครับ เป็นงานวิจัยของคุณ Phillippa Lally นักวิจัยด้านจิตวิทยาสุขภาพ ที่เขาทำการทดลองกับกลุ่มตัวอย่าง 96 คน ติดตามพฤติกรรมกันยาว ๆ ถึง 12 สัปดาห์เลยนะครับ เพื่อดูว่ากระบวนการสร้างนิสัยจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไง
ทีนี้เรามาเทียบกันให้เห็นภาพชัดๆไปเลยนะครับ ระหว่างตำนานที่เราเชื่อกันมาตลอดว่าต้องใช้เวลา 21 วัน กับความจริงที่วิทยาศาสตร์ค้นพบ ซึ่งคำตอบที่ได้เนี่ยอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยแหละครับ
คำตอบก็คือ 66 วันครับ
ใช่เลยครับ ฟังไม่ผิดครับ โดยเฉลี่ยแล้วคนเราต้องใช้เวลาถึง 66 วันเลยทีเดียว กว่าที่พฤติกรรมใหม่ๆ มันจะเริ่มกลายเป็นเรื่องอัตโนมัติ นั่นหมายความว่ามันใช้เวลานานกว่าที่เราเคยเชื่อกันมาถึง 3 เท่าเลยนะครับ
แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องที่น่าตกใจยิ่งกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยก็คือช่วงเวลาของมันนี่แหละครับ เพราะงานวิจัยพบว่ามันกว้างมากๆ มีตั้งแต่คนที่ทำได้เร็วที่สุดคือแค่ 18 วัน ไปจนถึงคนที่ใช้เวลานานที่สุดถึง 254 วัน ใช่ครับ 254 วัน หรือเกือบปีเต็มๆ เพื่อสร้างนิสัยแค่เรื่องเดียว
เอ แล้วทำไมตัวเลขมันถึงได้ต่างกันสุดขั้วขนาดนี้ล่ะครับ จากแค่ 10 กว่าวันไปจนถึงเกือบปีเลย คำตอบมันอยู่ที่ความยากง่ายและความซับซ้อนของนิสัยที่เราอยากจะสร้างนี่แหละครับ
ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ การสร้างนิสัยที่มันง่ายๆ อย่างการดื่มน้ำหนึ่งแก้วหลังตื่นนอนเนี่ย มันก็เหมือนเราแค่ไปถางหญ้าทำทางเดินเล็กๆ ในทุ่ง แป๊บเดียวก็เสร็จ แต่ถ้าเป็นนิสัยที่มันยากขึ้นมาหน่อยล่ะ อย่างการวิดพื้น 50 ครั้งทุกวันก่อนกินข้าวเย็น อันนี้มันเหมือนกับการสร้างถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เลยนะครับ คือมันต้องใช้ทั้งเวลา ทั้งแรงงาน ทั้งความพยายามที่มากกว่ามหาศาล
พอเราเข้าใจความจริงทั้งหมดนี้แล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะเอาความรู้นี้ไปปรับใช้ยังไงดี เพื่อให้การสร้างนิสัยใหม่ของเรา มันสำเร็จและยั่งยืนได้จริง ๆ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกกดดันตัวเองจนเกินไป
และนี่อาจจะเป็นข่าวดีที่สุดจากงานวิจัยชิ้นนี้เลยนะครับ นั่นก็คือการที่เราเผลอลืมทำไปบ้าง หรือขี้เกียจไปสักวันหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ทุกอย่างพังทลายลงนะครับ ไม่ได้แปลว่าเราต้องกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย สมองของเราไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น แค่เรากลับมาทำต่อในวันรุ่งขึ้น ทุกอย่างก็ยังดำเนินต่อไปได้ครับ
เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของมันจริง ๆ ก็คือประโยคนี้เลยครับ ความสม่ำเสมอ หรือการที่เราพยายามกลับมาทำมันซ้ำๆเนี่ยสำคัญกว่าการพยายามทำให้มันสมบูรณ์แบบทุกวันโดยไม่พลาดเลย เยอะมากครับ
การที่เรารู้ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลา 66 วัน หรือบางทีอาจจะ 200 กว่าวันเนี่ย ไม่ได้มีไว้ให้เราท้อนะครับ แต่มีไว้ให้เราเข้าใจความเป็นจริง แล้วก็เลิกกดดันตัวเองด้วยเส้นตายปลอมๆที่ 21 วัน ถ้าใครทำมาเกิน 21 วันแล้วยังรู้สึกว่าต้องฝืนใจอยู่ บอกเลยครับว่านั่นคือเรื่องปกติมากๆ แสดงว่ากำลังมาถูกทางแล้วล่ะครับ
สุดท้ายนี้อยากจะชวนให้ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ถ้าเราโยนความกดดันเรื่องการนับวันทิ้งไป แล้วหันมาโฟกัสแค่การลงมือทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ อย่างสบายใจ นิสัยแรกที่เราอยากจะเริ่มสร้างคืออะไรครับ ไม่ว่ามันจะต้องใช้เวลากี่วันก็ตาม